สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ออกมาคาดการณ์ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศของสหรัฐครั้งใหญ่ โดยอาจลดการสนับสนุนยูเครนและหันไปเน้นอินโดแปซิฟิกมากขึ้น โดยสะท้อนจากท่าทีของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่เรียกร้องให้ยุโรปเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ในเวทีประชุม World Economic Forum ที่ดาวอส โดยเซซานรีวาซานอดีตนายพลเรือและผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาจีนเชนไนวิเคราะห์ว่าทรัมป์น่าจะลดความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนที่ปัจจุบันสูงถึง 62,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเรียกร้องให้พันธมิตรเนโตเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเป็น5% ของ GDP พร้อมชี้ว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างทรัมป์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอาจนำไปสู่การเจรจายุติความขัดแย้งผ่านช่องทางการทูต ขณะที่อนินทรีคุณยัตซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตและนักวิชาการจากมูลนิธิวิเวกนันทะมองว่าทรัมป์จะหันไปเน้นการสกัดกั้นอิทธิพลจีนในอินโดแปซิฟิกผ่านความร่วมมือควอดมากขึ้นโดยสังเกตได้จากการเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียญี่ปุ่นและออสเตรเลียร่วมพิธีสาบานตนและการประชุมร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศมาโกรูบิโอทันทีนอกจากนี้ทรัมป์ก็ยังได้แสดงท่าทีชัดเจนผ่านคำสั่งบริหารหลายฉบับทั้งการระงับความช่วยเหลือต่างประเทศ 90 วันการถอนตัวจากองค์การอนามัยโลกและข้อตกลงปารีสรวมถึงการสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพื่อหารือประเด็นการค้ายาเฟนทานิลและ TikTok สะท้อนการให้ความสำคัญกับนโยบาย America First หรืออเมริกาต้องมาก่อนและการรักษาดุลอำนาจในอินโดแปซิฟิกค่ะ อีกด้านหนึ่งทรัมป์ก็ส่งสัญญาณไปยังรัสเซียถึงกรณีเรื่องของการเร่งเจรจาสันติภาพกับยูเครนโดยขู่ว่าจะใช้มาตรการทั้งทางเศรษฐกิจขั้นรุนแรงทั้งการเพิ่มอัตราภาษีภาษีศุลกากรและการคว่ำบาตรสินค้ารัสเซียที่ส่งมายังสหรัฐและประเทศพันธมิตรหากไม่ทำข้อตกลงโดยเร็ว ในแถลงการผ่านโซเชียลมีเดียทรัมป์ระบุว่าแม้จะมีความสัมพันธ์อันดีกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและไม่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับรัสเซียแต่สงครามที่ดำเนินอยู่จะยิ่งแย่ลงไปอีกหากไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นพร้อมย้ำว่าความขัดแย้งนี้จะไม่เกิดขึ้นหากเขายังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ทอมลวงโกซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ด้านการเงินและภูมิรัฐศาสตร์มองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นกลยุทธ์ของทรัมป์ในการแสดงจุดยืนแข็งกร้าวต่อรัสเซียเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวอเมริกันพร้อมกับโยนความรับผิดชอบไปที่ผู้จุดชนวนความขัดแย้งโดยคาดว่าทรัมป์จะพยายามจำกัดบทบาทของยุโรปและประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ในการเจรจานอกจากนี้ก็ยังระบุว่ายุโรปและยูเครนกำลังพยายามอย่างหนักที่จะแทรกแซงการเจรจาระหว่างสหรัฐกับรัสเซียแต่หากเซเลนสกี้และสหราชอาณาจักรถูกกันออกจากกระบวนการเจรจาอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าและสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจการเจรจาสันติภาพที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่ EU กันบ้างค่ะที่ Politico รายงานว่า EU เตรียมยกระดับความสัมพันธ์กับอินเดียครั้งใหญ่โดยอูร์ซูลา ฟอนเดอร์ไลเยนซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปจะนำคณะผู้บริหารระดับสูงเยือนนิวเดลี 27-28 กุมภาพันธ์นี้เพื่อฟื้นฟูการเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่ชะงักมากว่า 16 ปีมาโรส เซฟโควิชซึ่งเป็นกรรมาธิการค้า EU เปิดเผยกับ Politico ว่า เขาเพิ่งหารือเชิงลึกกับปิยูช โกยาวซึ่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อินเดียที่กรุงบรัสเซลส์เป็นเวลา 2 วันระหว่างการประชุมเวทีเศรษฐกิจโลก World Economic Forum และทั้งสองฝ่ายแสดงความสนใจอย่างมากที่จะเร่งการเจรจาการค้าเสรีให้เกิดขึ้นสำหรับการเยือนอินเดียของคณะกรรมาธิการยุโรปเต็มคณะครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางไปยังต่างประเทศครั้งสำคัญครั้งแรกหลังการรับรองคณะกรรมาธิการชุดใหม่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาสะท้อนความพยายามของ EU ในการกระจายความสัมพันธ์ทางการค้าท่ามกลางความกังวลต่อการกลับมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นิยมนโยบายปกป้องการค้าและความสัมพันธ์ที่เย็นชาลงระหว่างบรัสเซลส์และปักกิ่งค่ะ ไปต่อกันที่ซีเรียกันบ้างค่ะที่มีรายงานจาก RT ว่าองค์กรลับฟรีเมสันกำลังหวนคืนสู่ซีเรียอีกครั้งหลังจากถูกแบนมากว่า 50 ปีตามคำแถลงที่อ้างถึงประธานสภาสูงสุดของ Grand Syrian Orient Lodge ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในสื่อหลายสำนักช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกลุ่มดังกล่าวประกาศว่าการล่มสลายของรัฐบาลบาชาอัลอาซาดได้สร้างโอกาสในการสถาปนาใหม่ของฟรีเมสันอาซาดถูกขับออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนธันวาคมที่แล้วหลังจากกองกำลังของเขาสูญเสียการควบคุมนักรบฮายัตตารีอัลชามหรือ HTS และกลุ่มต่อต้านอื่นๆหน่วยงานชุดใหม่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอิสลามิสต์ให้คำมั่นว่าจะปฏิรูปการปกครองแม้ว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองจะยังคงอยู่ ในช่วง 5 ทศวรรษที่ผ่านมาสำนักฟรีเมสันขาดหายไปอย่างเป็นทางการจากเวทีซีเรียเนื่องจากความมั่นคงและเงื่อนไขทางการเมืองที่กำหนดโดยระบอบเผด็จการทำให้องค์กรหรือกระแสทางปัญญาหรือวัฒนธรรมใดๆที่อาจก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อการควบคุมซีเรียและประชาชนของตนอย่างปลอดภัยต้องหายไป องค์กรดังกล่าวถูกกลับมาครั้งนี้โดยส่วนหนึ่งเป็นการฟื้นฟูของซีเรียซึ่งระบุว่าเราขอรับรองกับประชาชนชาวซีเรียและผู้นำซีเรียว่าเราไม่ใช่องค์กรทางการเมืองและไม่พยายามแทรกแซงกิจการทางการเมืองหรือมีส่วนร่วมในงานทางการเมืองสหภาพแรงงานหรือพรรคการเมืองแต่ระบุว่าบทบาทของฟรีเมสันคือการส่งเสริมคุณค่าของความอดทนภราดรภาพการเปิดกว้างทางวัฒนธรรมการศึกษางานการกุศลและความก้าวหน้าของสังคมค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ตลาดเงินตลาดทุนค่ะที่ Investing รายงานว่า Larry Fink ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ BlackRock บริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเปิดเผยในเวที World Economic Forum ที่เมืองดาวอสว่าราคาบิตคอยน์มีโอกาสพุ่งสูงถึง 700,000 ดอลลาร์สหรัฐหากกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติทั่วโลกเริ่มจัดสรรการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลดังกล่าวโดยฟิงค์บอกว่าเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของบิตคอยน์ในฐานะเครื่องมือทางการเงินระหว่างประเทศที่สามารถช่วยบรรเทาความกังวลของผู้ที่หวั่นเกรงเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองหรือว่าเรื่องของการเสื่อมค่าของสกุลเงินในประเทศของตัวเองและเรื่องเศรษฐกิจพร้อมกับเปิดเผยว่าได้หารือกับกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติแห่งหนึ่งเกี่ยวกับการจัดสรรสัดส่วนในการลงทุนในบิตคอยน์ระหว่าง2% ถึง5% แต่อย่างไรก็ตามค่ะฟิงย้ำว่าไม่ได้กำลังส่งเสริมการลงทุนในบิตคอยน์แม้ว่าก่อนหน้านี้ BlackRock จะออกรายงานแนะนำให้นักลงทุนพิจารณาจัดสรรบิตคอยน์ในพอร์ตสูงถึง2% ก็ตามค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ